เนี่ยครับ สำหรับท่านที่เป็นเบาหวานนะฮะ เรา ตื่นเช้าขึ้นมาเลยเนี่ย ก่อนออกกำลังกายก่อนที่จะทำภารกิจใดๆก็ตามที คุณดื่มไปก่อนเลยครับ 3-5 ซีซีต่อน้ำ1แก้วนะครับ อันนี้คือรอบแรกแก้วที่1นะครับส่วนแก้วที่2เราจะไปดื่มอีกทีหนึ่งตอน 8 โมงนะครับซึ่ง8 โมงเนี่ยดื่มแบบ 5-10 ซีซีต่อน้ำลิตรครึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็อีก10 โมงนะครับก็ดื่มอีกทีหนึ่งนะอีก1แก้ว เที่ยงวันดื่มอีก1แก้วบ่าย3 โมงดื่มอีก1แก้ว6 โมงดื่มอีก1แก้วและก่อนนอนนะครับก่อนเข้านอน 3-5 ซีซีต่อน้ำ1แก้วนะครับดื่ม อันนี้คือแก้วที่7เนี่ยคุณปฏิบัติอยู่อย่างเงี้ยประมาณ1อาทิตย์เนี่ยคุณจะเห็นผลได้ชัดเจนมากนะครับเรื่องของ สุขภาพของคุณในเรื่องของเบาหวานแล้วถ้าเกิดว่าวันแรกของคุณที่คุณดื่มนะครับ อาการมันจะเกิดนะฮะเพราะว่าคลอโรฟิลล์ บริสุทธิ์แท้ชนิดน้ำสูตรเข้มข้นตรานาคา108เนี่ย มันมีโอเมก้า3นะครับเวลาที่ดื่มไปปุ๊บเนี่ยคนไหน พอตกเย็นมานะครับ ขออภัยทีนะตอนเช้าที่เราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไหนมีอาการเต้นตุ๊บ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 ในอุ้งเท้านะครับนั่นต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของลำไส้ใหญ่เราเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับคือเกี่ยวกับเรื่องของระบบลำไส้เราเนี่ย จะไปเจอกันกับเรื่องของลำไส้อักเสบนะครับหรือว่าลำไส้เป็นแผลหรือมีอัตราการเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะฮะในลำไส้นะครับอันนี้คือวิธีการดื่มนะฮะของคนที่เป็นโรคเบาหวานดื่มอย่างเนี้ยสบายๆครับแล้วท่านจะเห็นผลได้เองนะครับ แล้วคลอโรฟิลล์ชนิดน้ำสูตรเข้มข้นตรานาคา108นี้นะฮะหาซื้อกันได้แล้วครับที่บริษัทนาคา108ประเทศไทยจำกัดนะครับก็ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0863281907 นะฮะอันนี้ผมก็เอาเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกันนะครับ